ของแท้นะโห ก่อไฟเอามิมนะครับ โหหัวน้ำโคตรใหญ่นะในเป็นกิโลได้มั้งพ่อเนี่ย
เลย
เลยเนาะเราไปชั่งดูนะครับรังนี้
ขายแม่งห้าร้อยเลย
ใครอยากได้ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวดูดู
ว่าเออมันจะต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าทิ้งลงไฟนะเดี๋ยวมันตาย
ครับ นี่นะครับ ดูผมเอาให้ดูชัดๆนะครับนี่ตัวผึ้งนะ นี่มือนะครับ นี่ปล่อยเขา ปล่อยไว้ตรงนี้ เขาอีกครั้ง
ก็ไฟเอามีเหี้ยประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เนี่ย โอ้โหสวยมากนะครับผม นี่ครับ
นี่นะครับผมของเรานะครับโอ้โหน้ำโคตรใหญ่เลย
สวยเลยนะครับ
หัวน้ำโคตรโตเลยครับ ดุด้วยครับ ประกอบไฟเอาเลย ต่อยเละเทะหมดครับมือไม้บวมเละเทะเปื้อนหมดครับ
เดี๋ยวมาดูหัวทางอันนี้ผมปล่อย
โดนไปกี่ดอกแล้วครับ
ไม่นับไม่ถ้วนหลังเนี้ยต่อยต่อยจริง ถึงก็ต้องอันนี้คนข้างล่างต้องก่อไฟอะครับคิดดูว่ามันดูขนาดไหน
เออเออ
เออเออต่อย
เขย่าซะ
ไม่เป็นไรเพราะไม่ออกหรอก
โอ้ยสามร้อยไป
ดูหัวน้ำนะครับทุกคน โอ้โห
เออเออ เออกูอยู่กับไฟด้วยนี่
นี่หัวน้ำนะ โห โอ้โหอีพออีแม่ค่อย ดูนะครับ
ต่อยกูใช่ไหมเอาเอาเอาต่อยกูใช่ไหมเอาเอาดูนี่ต่อยไม่ต่อยดู
นี่นะครับ บวมแล้วมือ โอ้โหนะครับผม โอเคครับเจอกันครับผม